วังเจ็ดลิน ถิ่นนี้เหมือนมีมนตรา ใคร ได้มา จะพาเคลิ้มใจยามมองโน่นดอยสุเทพเทพทำรงทรงเฝ้าคุ้มครองพระธาตุเรืองรองดังส่องด้วยแสงสุรี
เพลินวิญญาเพลินควันตาทุกอย่างนั่นคือสนามแสนงามความขจี แค่ฝรั่ง
โอกาสนี้เราจะเข้าสู่พิธีในการ เจริญพุทธมนต์สืบชะตา เวียงเจ็ดลินนะครับ ซึ่งเป็นพิธีแบบพื้นเมืองล้านนาไทยของเรา นอกจากนี้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการในส่วนของการเจริญพุทธมนต์สืบชะตานั้น พ่ออาจารย์นะครับ หรือว่ามัคคทายกท่านจะมีพิธีในส่วนของการสวดส่งนพเคราะห์ ในส่วนของคณะผู้บริหาร ซึ่งเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ โอกาสนี้เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับ ท่านรองอธิการบดีทุกท่านนะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ท่านอาจารย์อาวุโสนะครับเรียนเชิญนะครับ ได้เข้าสู่ในสถานที่ในส่วนของการสวดส่งนพเคราะห์นะครับ คุณหลวงพ่อพระเทพโกศลนะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดานะครับ
เป็นสักกรรมทุกเจ้ามาพร้อมเนาะก็จะได้ไปรับเอาสิ่งมงคลมหามงคลในการสืบชะตา
พระมาใจเคิงขาปานไฟเก่งกา หากมีใจขนองเจ้ากูจุงเสด็จขึ้นขี่นักราตัวกา อย่าปานลมขออาราธนาเจ้ากูจุงมารับในปีในเดือนวันยามในอาสนะอันนี้แล้วจุงผู้ข้าทั้งหลายตั้งอยู่ในสัพพะทศดีเตอ โอมอาติเตวะยาอาติตกนายะลปฏิรายะเอหิเอหิอาคัจฉันตุ อิมังพีกัมมังภะคะยะสวามิสวาหายอิมังอาสนะ
วังเจ็ดลิน ถิ่นนี้เหมือนมีมนตรา ใคร ได้มา จะพาเคลิ้มใจยามมองโน่นดอย
ในวันนี้นั้นทางศูนย์วัฒนธรรมศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาได้กราบอาราธนานิมนต์ พระเถรานุเถระนะครับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งหมด9รูปด้วยกันนะครับมาเจริญพุทธมนต์สืบชะตาในวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งรูปนะครับอีกหนึ่งท่านกำลังเดินทางมานะครับวันนี้นั้นเราได้ รับ ความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลนะครับหลวงพ่อท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดศรีโสดา ได้โปรดเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการเจริญพุทธมนต์สืบชะตาในวันนี้นะครับตอนนี้ท่านอธิการบดีจะได้ยกประเคนขันตั้งสวดนะครับ พร้อมด้วยประเคน ขันขอศีลนะครับ และนอกจากนี้แล้วท่านอธิการบดีจะได้ จุดเทียน น้ำมนต์นะครับน้ำพระพุทธมนต์
วังเจ็ดลินถิ่นนี้เหมือนมีมนตรา ใคร ได้มา จะพาเคลิ้มใจยามมองโน่นดอยสุเทพเทพทำรงทรงเฝ้าคุ้มครองพระธาตุเรืองรองดังส่องด้วยแสงสุรี
เพลินวิญญาเพลินควันพาทุกยามนั่นคือสนามแสนงามความขจี แค่ฝรั่งวังของเรานี้เห็นอยู่แรมปี ผลิดอกออกเป็นแถวไป
เนินเขา เบื้องหลังวังชื่นดาดดื่นด้วยสักพยอมมีดอกหอมย้อมใจ เสียงนกในป่าขนองร้องเพลงแต่ไกล ห้วยทานก็ใส เมื่อมองแล้วใจชื่นบาน
วังเจ็ดลินถิ่นนี้หลายปีเคยหนาวใจ พวกเรา ผูกพันทุกวันและวานหากแดนที่เปรียบเทียบวังเราก็เท่าวิมานมีป่ามีทานตระงานดอยสูงสุดตา เราภูมิใจ ความวิไลของวัง หาไทยเราฟัง รักวังดังดวงชีวา
องค์พระ